สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อ
สบายดีอยู่ซ่องทอแม่พี่น้อง แม่ต้ากำลังสิมาลงมือตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินตอนสวยพี่น้อง
มันสิเพลพอแห้ง
ตำบักหุ่งใส่หมากพริกสุก
พี่น้องเอ้ย แม่ต้านะตอนนี้นะ ลูบแฮงอีหลีหลอ หมากพริกกะขายบ่ออก โลละ 10 บาท เอ้ย 12 บาท เดี๋ยวนี้นะ บ่ฮอด 20 แล้ว เพราะว่าโลละ 4,000 กีบเด้พี่น้อง ปกตินะมัน 6,000 กีบนะต่อ 20 บาทเฮาเนาะ อันนี้มันได้ 4,000 ว่าซะ แม่ต้านะ
เกินค่ะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วพี่น้องเอ้ย สิบ่มีฮอดบัตรเติมเงินพุ้นแหละบาดนี้นะ
เอาลงยัง
ขายพริกก็บ่ออก ครั้งแรกว่าโลละ 20 บาท ก็สิเก็บขาย มาแล้วว่าบ่เอาอีก 20 บาทก็ได้ มีผู้เอาอีก
ลงโล 10 โล 4,000
โล 4,000 กีบก็ตกประมาณ 10 ปลายกว่าบาท เดี๋ยวนี้นะ มันก็พี่น้องเอ้ย สะออนเด้
ลงเดียวลูก
อยากส่งกลับสุรินทร์ไปให้แม่ย่าตากแห้งเด้เฮาว่า อยู่สุรินทร์โลละ 300 เจซาว่ะ
ให้หัว 3 โลร้อยเลย
โลละ 300
โล 300
อยู่สุรินทร์น่ะโลละ 300 เจซาว่ะ เพราะว่าเจซาเฮ็ดน้ำพริกบองเนาะ เพิ่นฮู้ดีเรื่องอันผักหญ้าข่าขิง เจซาเฮา
อยู่ที่รถอันโลละ 50 บาทยังบ่ได้
เจ๊จ๋า สิฝากหมากพริกมาให้นี่จ้าเอ้ย
เจซาเอ้ย แม่จะบอกให้โอนเงินมา แม่จะสิฝาก
เด้อ แม่สิฝากหมากพริกให้นี่ เอาโลละ 100 บ่เอาฮอด 300 ดอก
บาดนี้อันลูกก็หลายพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นน่ะ ครอบครัวใหญ่ เจ็ดแปดคน
แปดคน
แปดคนพี่น้อง
ยาย
ทั้งยายเฒ่าเพิ่น ทั้งแม่เพิ่น เนี่ย โอ้ย ถูกเท่าใดไปแห่งกะซ้ำ ปลูกหมากพริกปีเดียวก็มาจนมาอันนี้
ขายซะ จักสิหาหยังได้บาด
เบิดแล้ว
ตายแต่ลงนาเท่านั้นแหละ
สิบ่มีฮอดบัตรเติมเงินโหลดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วบาด ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ
หวาย
คันว่าช่องแม่ต้าบ่ลงคลิปก็มีลูกเดียวเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีบัตรเติมเงิน เฮ็ดแนวนั้นหมากพริกก็ขายบ่ออก จะแม่นจักอีหยังจังวะ ปลูกพริกปีเดียวก็แม่น
บ่มีบุญวาสนาแหละพี่น้อง
จังว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นผ่านไวๆ เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ค่าขนมนมเนย ลูกเต้าในครอบครัวแล้วเนาะ ลูกก็หลาย พอได้ซื้อหมากซื้อพลูให้ยาย ซื้อรถตลาดแหละ เฒ่าแล้ว ไปหาใส่ก็บ่ได้ แต่ว่าก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อ เอฟซีทุกคนเนาะ เจ๊สายแดกบ่ว่าก็ต้องลงมือเอง
แม่น
เจ๊จอยบ่ว่างพี่น้องเอ้ย
เจ๊จ่อยก็บ่ว่าง
เจ๊จอยเมื่อยตื่นแต่ดึกว่าซั่น
จะทำงานหยังเนาะเจ๊จ่อยนี่เนาะ
จะทำงานยังเมื่อย
บ่ซ้ำฮอดแม่ตาผู้หาก็เก็บบักพริกขึ้นมา
แม่ตาลงตั้งแต่ตี 4เก็บหมักพริก
เก็บบักพริกทั้งหดผักน้ำอีก
แต่ละมื้อนะ คันบ่สู้
หาบน้ำหวยป้าต้องปีนตะพัง
หามน้ำห้วยมาโหดหมักพริกโหดผัก
วาย
พังดูพี่น้องหาบน้ำโหดหมักพริกโหดผัก โอ้ย
น้ำหดผักสี่ห้าหาบ อันบื้นตะพังหวยป้าต้องจนแข็งลอย
จะเป็นชีวิตเนาะแม่ตาคันบ่สู้ก็บ่ได้กิน
แม่ ว่าบ่เชื่ออันเข้าเบิ่งรถพี่น้องคลิปแม่ตาเมื่อเช้านี่แม่ตา ตักน้ำหดบักหดผักป้าโท น้ำหวยไกลไกล บาดสุดท้ายนั่นเอาทั้งหาบทั้งหิวเลยเพราะว่า อันมันไกล
ภายในไปซอยหิวลูกสาวบ่
ไกล หน่อยแม่น
ลูกสาวแล้วพี่น้องเอ้ย คันว่าลูกสะใภ้เพราะว่าม่านสิออกแล้ว
แม่นมันท้องใหญ่
ท้องใหญ่แล้ว ตอนนี้มีอยู่8คนในครอบครัวเนาะ
แม่น
เก้าผู้อยู่ในท้อง
แม่น
พี่น้องเอ้ยคิดเบิ่งแบบว่ากินแต่ละมื้อหั้นนะ คิดว่าเฮากินแต่ละมื้อนะแต่แถมเฮาบ่มีรายได้มาปลูกหมากพริกก็ลุบจมลงอีก หายบ่ออก
ขายบ่ออกโครงการเพิ่นก็
ชีวิตเพิ่นนะ
โครงการเพิ่นก็บ่มาเอามาเอาก็ไล่โลละ 4,000 กีบ
บ่ว่าเอาซ้ำ4,000กีบไปได้ แต่ว่าโอ้ยขาดทุนขาดทุนก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยแล้วก็
ทุน
เป็นกำลังใจให้แม่ต้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องแม่ต้าแหละ กด Subscribe ให้เพิ่นเนาะ เป็นแรงเชียร์แรงดันให้เพิ่นแหน่
พอได้ผ่านพอได้อัน พอได้อันขา ให้ลูกไปซื้อโรงเรียน บ่ได้หลายกะ
ซื้อหมาก แต่ละมื้อไปแต่ละมื้อไปสามคนบ่โรงเรียนน่ะ
แม่น
โอ้ สามคนพี่น้องเอ้ย ซับเอาพี่น้องเอ้ย แม่ตาเพิ่นสิบ่ค่อยนักปานนั้นก็แป้งนัวเนาะ <laughs> บ่แม่นเจ๊สายแดกได้ ถ้าเจ๊สายแดกนี่ห้วย เอาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ๊แสดงกินเป็นงัวเก่งเนาะ เมื่อนั้นแม่ตาไปแกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้นะเพิ่นแม่ตาเป็นอันคนแกงแม่ตาใส่บักหลายเพิ่นยังว่าโอ้ยบ่นัวบ่นัว
บอกว่าทีมนู้นสูงแล้วมีแต่กินนัวแก่ได้พี่น้อง
จ้าเพิ่นนัวลงอีก
แบบว่าซุมเฮานี่สังเกตได้เลย โลหนึ่งนี่3-4มื้อเบิด เพราะว่าครอบครัวใหญ่เนาะไผมาก็ตำไผมาก็แกงหั้นนะ
แม่นหลายคนกิน
หลายคนกินที่ว่าพี่น้องฝากไปนัวมานั่นก็บ่ได้ว่าสิกินในครอบครัวเฮาได้ แบ่งให้พี่ให้น้องนำแน่คันได้มาหลายหั้นนะพี่น้อง
แม่น เมื่อนั้นกับแม่น้องเพนก็ให้แม่ตาถุงหนึ่ง โลหนึ่ง
สาวพาม่วนอีกโลหนึ่ง แบ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินผู้เดียวดอก
น่ะ พ่อบ่ได้ซื้อแม่ตาก็ดิ
เยอะไป
เนี่ยไป
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจบ่เข้า
อืม
<laughs> พอพริกบ่ได้ขาย
อืม
โอ้ยจักสิขายหยังพี่น้องเอ้ยจักสิไปหาหยัง
อืม
ท่านสิไปตีจักจั่นขายกับจักจั่นกับบ่ฮ้อง
อันแม่มีตลาดปากซองนะ ห้องสนั่นอยู่นะแม่ตา
เออ ตลาดปากซองนะมันยันเขาเอายางมันนั่นนะ
เออ อืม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 
ยันเขาเอายางอิหยังอีหยา
พบกันตอนตำนะพี่น้องเด้อ
เลย
พี่น้องได้ลงมือตำบักพริกแล้วพี่น้องบาทเนี่ย มีกระเทียมด้วยค่ะแม่ตา
ป้าเน้นตีนไก่ได้อผู้ขาดิ
นี่
เห็ดเพชรได้อแม่ตาได้อ
คุณเพชรบอก
อืม
มันจึงสื่น
เลย
จัดไปโหลดเท่านี่แบบว่าสวงวะ
นอน เด้นี่พริกล่างมากเมื่อไหร่เด้
เด้น่ะนะ
มันกระเทียมมาในตู้เย็น
ฮะ
กระเทียมหน่อย เรามาเดี๋ยวเมื่อวานมันยังแสบ แต่เกลือน้ำมันหนึ่งก็ได้ไหมจ๊ะ ใส่อีกมักพริกนะ ให้บอกให้มันถือใส่ไปสัก10 เม็ดนี่20 เม็ดนี่
ฮ่าฮ่า
ห่วย
เฮ้ ยันตีว่ากินเผ็ดกินบ่ได้
บ่
มันกระเจ้าเลยเนาะ
อืม สังเกตตีนไก่พี่น้อง มีแต่ตีนใหญ่ๆนะจ๊ะ อืม ใครไม่กินไม่ว่าจ้ะเพราะว่าจะกินกันอยู่3 คน
พอดีเลยพี่น้องแม่ต้ากับพ่อได้กินข้าวเช้ามัน
อืมฟังดูไหมน้องเลย เอามันควันออกทั้งหูเบิ่ง
แม่
ไม่ตาอายุเท่าไรแล้ว
36 ปี
36แล้วเอาไปสายสามหาซะนะ ใส่ไปสามหาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันติ
ขึ้นมาแต่สวนเก็บบักพริกพี่น้อง
ตื่นแต่เช้าแต่เสียวเก็บผีกผักพาย
เก็บบักพริกแล้วไปโหดพักโหดพักแล้วขึ้นมาแล้วก็มาปีแรกบอกว่าบ้านโนนสูงมีหม่องกินว่ะ
เก็บ อืม
อ่านว่าบ้านโนนสูงต้องมีแนวกินว่ะ
อืม
วิ่งเลยพี่น้อง
เหยียบร้อย
แน่
รถไปรถที่ห้างซะเหยียบร้อยก็ได้
ว้าย ขี่ไปนั่นแหละพี่น้องห้างก็ขี่คอยขี่ไปนั่นแหละบางเทื่อว่าอันมีอันผู้ใจเดินบุญเนาะ
อืม
ซอยเรือแม่ตา ก็พอได้อัน ซื้อรถจักรใหม่ขี่ก็จัก
อืม บ่เอาแค่บัตรเติมเงินก็พอก่อน
แม่น
พี่น้องเอ้ยบ่ได้วางเงินมากมายเนาะ เฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แข่งบุญแข่งเรือแข่งพายแข่งได้เขาเจ้าว่าเนาะ
ทางบุญวาสนาก็แข่งกันบ่ได้
อืมแข่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นแหละ ซุมเฮาเนี่ยคือชีวิตซุมเฮาแต่ยังน้อยๆหั้นแหละ
แม่น โอ้ย แม่ต้านั่นปีแรกเนี่ยยังได้ไปหาขี้ซี่ขายอยู่เลยพี่น้องปีนี้เห็ดน้ำสวนก็เลยบ่ได้ไปหา
อืม
ปีแรกเนี่ยไปหาขี้ซี่นั่นผู้ย่างฮอดบ้านห้วยม่วง
อืม
ผัดปีก่อนนะผัดอันห้าหมากอันหัวผักบัวนะหมากเขาจะเอิ้นหมากเดือยไก่นะ
อืม
หาหัวผักบัวนะ ฮอดปุ่น น้าพองน้องบัว นายุง
ไปกับแพเนี่ยนะ
ไปกับอันชุบเอื้อนเอื้อใหญ่กันนั่นแหละ
เออ มะเขือเทศกับมะเขือเทศแม่ตาเพิ่นเอามา แต่มื้อเช้าเพิ่นเอาพริกมา เล่นซอยเพิ่นคนละอัน 10,000กับพญายว่างกับพามเนาะ ซอยกันไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นแหละพอได้ค่าบัตรเติมเงิน เพิ่นก็บ่ได้เอามาขายเพิ่นเอามาให้มาฝากก็เห็นใจเพิ่น เฮาก็บ่มีดอกหักคิดเห็นเพิ่น อยากซอยกันนี่แหละเฮ็ดนั่นแหละ
แม่
อืม
แม่ตาก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
อืม
ทางเอื้อยเพิ่นกับมัน
พี่อ้าย
พี่อ้าย
พี่อ้ายว่างพอพามนั่นแหละ
ซอย บัตรเติมเงิน
อืม
ช่วงนี้จนแห้งพี่น้องมาพริกบ่ได้ขายจนบ่จักแนวหา
อืม
เงินก็ได้ เขาก็ได้บ่หลายหยดไปซะสองสอบ
อืม
พอได้ค่าบัตรไปก่อน
อืม น้ำตาลน้อยหนึ่งพี่น้อง
พอดีนัว ใส่พอนัว ปลาแดกแซ่บได้เลยพี่น้อง
อืม จวกลงไป
ยังอย่างหนึ่ง
แป้งนัว
เป็นแป้งนัว บ่จวกดอกพี่น้องแย่มันลงแหง
บวงพูนพูน
อ้าว
มามีแถมอีกป๊อดโธ่
สองบ่วงไปเลย
ป้านว่าแม่ตามือเบานะนี่พี่น้อง
<laughs> พี่น้องมาบ้านโนนสูงเลยกินนักเลยเด้อ มาบ้านโนนสูงดูเลยกินนักเลยพี่น้องท่านบ่ใส่นี่พระยานบ่เสะ โอ้ยยันบ่พอประแดกนี้
พี่น้องเอาตอดมาลงบาน
ลงแล
ไป้หยวกหยวก
ว
หยวกหยวก
ถ้าจ่อยบ่มากินน้ำเสียใจ สาวจ่อยสิเสียใจทีหลัง ให้พี่น้องบาด
พอตีนลงหยวกน้ำมันนี่นะ
เอาลงมาเลย
อืม
ลงเบิดบ่นี่ ฮะ
อืม
อ้าวน่ากินบ่หมด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง แห่ตีนไก่ไปนำหวานเลย
จ้ะ
อ้าว ไปใส่สิบ่แซ่บ
อืม หมูจอมากินน้ำกันพี่น้องส่องแม่น้องเทนเนาะ
โอ้ย
แซ่บ
แซ่บแน่นอน
แซ่บแม่น้องพี่น้องมีแต่ตีนล้วนๆล่านะพี่น้องยินดีเพียงเมื่อสักครู่สักคนเด้อ
แม่น
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
<coughs> อย่าลืมีเด้อพี่น้องแม่ตาขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้องเด้
จ้าขอบคุณน้องหนาจ้า
อขอบคุณน้องนาจ้า
ไปเลยจ้า
บ๊าย